สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง มิตรรัก แฟนรายการของลุงชาติ คลิปนี้ของคนเกิดปีมะแมนะประจำเดือนพฤศจิกายน นะ ใครที่เกิดปีมะแม จะต้องระวังอะไรบ้าง นี่มันก็จะกลางเดือนแล้วนะลุงก็ทำช้าเหลือเกิน <laughs> ไม่เป็นไรครับมาช้าดีกว่าไม่มา มะแมครับ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยที่เหลือเนี่ยนะ อย่าไปหวังอะไรมันมาก เนี่ยไม่ต้องตั้งความหวังอะไรมากมายมโหฬารเยอะแยะไปหมด <coughs> เตรียมตัวไว้ครับนะเรื่องการเงิน หากแม้นว่าเราบริหารเงินผิดพลาด อาจจะเกิดเรื่องทุกข์ใจกุ้มใจ บางทีไม่ได้ผิดพลาด นะ อาจจะขาดมือ <laughs> เดือนพฤศจิกายนนะครับ มะแมนะใครที่เกิดปีมะแมหญิงชายทั้งหลาย เดือนนี้ <coughs> ทำงานทำมาหากินไปเรื่อยๆไม่ต้องคาดหวังอะไรทั้งสิ้น นะ เรื่องการงานมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนช่วยเหลือคอยสนับสนุน มีบริวารมีลูกค้าดูดีแหละ แต่ตัวท่านเอง อย่าไปคาดหวัง โดยเฉพาะเรื่องการเงิน นะครับเรื่องการเงินสำคัญเลยนะ หากแม้นว่า <coughs> การเงินมันจะติดขัด นะครับมาแม่ ลุงขอแนะนำนะ ใครที่ว่างเว้นสามารถที่จะไปทำบุญปล่อยปลาได้นะ ไปปล่อยปลาได้ไปนะครับ สร้างบุญสร้างกุศล ผลบุญของเราเอง อย่าไปฆ่าสัตว์อย่าไปฆ่าปลาแล้วกันเดือนนี้พฤศจิกาโอ้โหน้ำร้อยทำไม่ได้อะลุง <laughs> ดักข่ายตรงเบ็ดโอ้โห ระวังไว้ครับดวงเดือนนี้คนเกิดปีมะแม่ใครที่อยู่ทางภาคอีสาน นะหรือบ้านอยู่ริมน้ำระวังนะครับ น้องน้ำเอาเรื่องกับท่านแน่นอน ลำบากแล้วจะทุกข์ใจเรื่องการเงิน มะแม่อีกเรื่องหนึ่งเรื่องความรัก นะครับมะแม่ความรักอาจจะเป็นเหตุ นะครับอาจจะเดือดเนื้อร้อนใจทุกข์ใจกับคนรักคู่ครอง นะหรืออาจจะเกิดเหตุอยากจะปองดองกับของเก่าก็เป็นไปได้ครับมะแม่ ดวงชะตาของท่าน มันก็มีอยู่ อาจจะได้คืนดีอาจจะ ได้ของเก่ากลับมานะจะเป็น ภรรยาสามีก็แล้วแต่ นะครับดวงของมะแม่ในเดือนนี้เนี่ยมันดวง ได้บุญเก่าเนาะเสวยบุญเก่า การงานการเงินเนี่ยทุกข์ใจแน่ๆ มีเรื่องให้ทุกข์ใจกุ้มใจ อาจจะกุ้มใจจากสามีหรือภรรยาไปก่อเหตุก่อเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นก็ได้มันไม่แน่ <coughs> นะครับนะ หรือว่า มะแม่ ถ้าเรื่องความรักนะ แยกประเด็นก่อนนะแยกเรื่องความรักก็มันก็มีอยู่ท่านอาจจะ ได้เป็นโสดเป็นม่ายท่านอาจจะเดินทางหนีผัวหนีเมียไปเลยก็ได้รำคาญ <laughs> รำคาญนะหรืออาจจะ ทุกข์ใจเนี่ย ไอ้ผัวตัวดีหอบเงินหนีเมียตัวร้ายหอบเงินไปไหนเลยหมดเลยเนี่ยระวังเรื่องเนี้ยระวัง นะครับแต่ถ้าเขาไม่ได้หอบหนีไปไหนก็โชคดีไปเพราะว่าดวงความรักเนี่ย มันมีดวงมีความสุข แต่เรื่องคนรักคู่ครองอาจจะมีความทุกข์ เขาอาจจะกุ้มใจทุกข์ใจหรือเดือนนี้มะแม่ครับ คนรักของท่านอาจจะ เกิดอาการแปรปรวน <laughs> เรื่องเลือดลม นะท่านพยายามไว้ครับ ถ้ามันเย็นช้ามากเลยพูดอะไรมันก็ไม่คุยกับเราน้ำร้อนแล้วแก้วหนึ่งหวดเข้าไป <laughs> นะไอ้พวกเย็นชาไม่รู้สึกรู้ร้อนรู้หนาวนะ เอาน้ำร้อนแก้วหนึ่งชงกาแฟหกใส่สักหน่อย ส่วนไอ้พวกที่ร้อนจัดเนี่ยท่านก็เตรียมน้ำเย็นลูบมันสักหน่อยนะสลับกันไป นะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้พฤศจิกายนคนเกิดปีมะแม่นะครับให้ระมัดระวัง <coughs> หนึ่งคนรักคู่ครองอาจจะเลือดร้อนเลือดลมไม่ค่อยดีนะให้ระวังอาจจะ มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดจากสาเหตุจากเลือดลมนะ เลือดลมน้ำเหลืองน้ำหนองอะไรพวกนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเขาอาจจะเป็นคนใจร้อนเพราะฉะนั้นมะแม่ครับคุณต้องใจเย็นๆนะครับ คุณจะเบื่อเขาขนาดไหนก็ตามคุณก็ต้องทำใจเย็นๆแต่ถ้าคุณบอกไม่เอาละหลุงก็ <laughs> หลุยแม่ง พูดไม่รู้เรื่องเลี้ยงไว้ทำไมนะครับแต่ระวังนะครับเดือนนี้จะทุกข์ใจกับการเงินเพราะฉะนั้นคุณจะลงทุนทำอะไรก็ตาม ลุงว่า <coughs> คุณทำคนเดียวพอคุณไม่ต้องไปลงทุนร่วมหุ้นกับใครหรอก นะครับถ้าสามีหรือภรรยาของคุณเขาจะไปลงทุนทำอะไรกับใครกับเพื่อนกับฝูงที่ไหนคุณก็เบรกเบรกห้ามห้ามแต่ระวังทะเลาะกันนะระวัง ไอ้ดวงพื้นฐานดวงของท่านนะมะแม่ครับเดือนนี้ จะประสบความสำเร็จหลายอย่างเลย นะจะขายที่ขายทางเรื่องงานเนี่ยคุณหาเงินเนี่ยเอาเถอะคุณได้แน่นคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่มันมีข้อแม้วงเล็บไว้ว่าข้อควรระวังนะ หนึ่งคุณอย่าหวังอะไรมากนัก นะครับสองคุณไม่ต้องกุ้มใจอะไรมากเรื่องเงินเนี่ยเรื่องการเงินคุณไม่ต้องไปทุกข์ใจกุ้มใจมันทำให้สติเสียบารมีเสียหมด พอเราคิดว่าไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ได้ตามที่คิด มะแม่นะครับเพราะบางคน มะแม่บางท่านนะลุงบอกไว้นะว่าเทวดาครูบาอาจารย์เขาช่วยเหลือท่านบางคนปากวาจาสิทธิ์จะด้วยความคิดก็ดีคิดอะไรก็ได้สมปรารถนา แล้วยิ่งไปขอพรจากเทวดาที่เขาเก่งๆนะ ที่เขาศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขอให้ข้าพเจ้าสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดใดขอให้ได้สิ่งนั้นโอ้โห คิดอยากให้เป็นอะไรเขาอยากให้ใครได้อะไร มันได้มันสมพรปากถ้ายิ่งท่านเป็นผู้ปฏิบัติมะแม่นะครับถ้าหากแม้ท่านเป็นสมณะชีพราหมณ์เป็นเกจิครูบาอาจารย์โอ้โหท่านไปไกลเลย นะไปไกลหมายความว่าไปดีนะไปทาง <laughs> ไม่ใช่ไปแบบ ลำบากนะไปในทางที่ดีแล้วเดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนนะดวงของท่านอาจจะไปกับกระทงนะ หมายความว่าดวงของท่านอาจจะเดินทางล่องลอยไปไกลเลยเพราะฉะนั้นทำให้ดีครับหรือนะครับหรือว่าอาจจะได้ย้อนกลับไปต้นน้ำเนี่ยลอยทวนน้ำอีกกระทงก็คือกลับไปที่เก่า นะแล้วไปได้ดีด้วยนะครับก็ทนทนหน่อยนะครับมะแม่นะ สรุปความว่าเดือนนี้พฤศจิกานี้ชะตาชีวิตท่านดูดีนะครับไปได้ดีไอ้สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็มีอยู่แค่เรื่องเงินแล้วก็เรื่องความคิด นะเงินความคิดแล้วก็ คนรักคู่ครองคนรักคู่ครองนี่อาจจะอารมณ์ไม่ดี เพราะฉะนั้นตัวท่านเอง ก็พยายามนะครับนะปรับสภาพ และข่าวดีก็คือถ้าใครอยากจะได้ผัวกลับเมียกลับมาคืนดีกันก็โชคดี นะครับข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะได้เดินทางหรือเลื่อนเคลื่อนตำแหน่งไปในทางที่ดี นะครับขอให้โชคดีครับมะแมทุกคนครับ